ท่านผู้ชมครับเมื่อวันอังคารที่แล้วหลายท่านคง รอที่จะฟังต่อว่าความเปลี่ยนแปลงของอเมริกาในตัวประธานาธิบดีจะนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงอะไร ทั้งโลกทั้งภูมิภาคและแน่นอนสำหรับบ้านเราด้วย คราวที่แล้วอาจารย์ปิติได้เล่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่จะทำให้คนที่ไม่ได้เป็นคนอเมริกันอย่างพวกเราได้เข้าใจอ๋อ ดอกไม้50ดอกเป็นอย่างนี้นี่เอง วันนี้จะมาคุยต่อครับสำหรับเรื่องราวครั้งที่แล้วนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนโยบายจะเป็นอย่างไรมีหรือไม่จากท่านรองศาสตราจารย์ดร.ปิติศรีแสงนามจากจุฬาครับแต่พักก่อนครับ
จากสิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
หมู่บ้านนี้มีกองกำลังแน่นหนา กลับเถอะ อย่าปล้นเลย
เรามีอาวุธเด็ด
อาวุธอะไรของท่าน
เฮ้ยเปลวไฟจะไหม้ทั้งหมู่บ้าน ที่แห่งนี้มีคำสาป
โรคร้ายจะระบาด อาวุธก็คือ Fake News ไง ที่ทั้งยุยงปลุกปั่นมาตั้งแต่ยุคหินจนยุค 5G แล้วเนี่ย เช็คก่อนแชร์ ถ้าแคร์คนรอบตัวนะครับ
ครับ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับอาจารย์ดร.ปิติครับ
สวัสดีครับเสครับครับครับ
คราวที่แล้วอาจารย์แย้มเรื่องของความเปลี่ยนแปลงนโยบายเชิญต่อเลยครับ
ครับ ครับ ก็จริงๆแล้วสำหรับสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ
ครับ
ในเรื่องของความมั่นคง
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีที่มาจากเดโมแครตหรือมาจากริพับลิกันเนี่ยนะครับ
อืม อือฮึ
ฝ่ายความมั่นคงเป็นคนวางนโยบาย
ครับ
เพียงแต่ว่า
โทษนะฝ่ายความมั่นคงเนี่ย
รูปแบบ ครับ
ขออนุญาตเน้นเลยคือข้าราชการประจำนะ
ใช่ก็มีทั้งข้าราชการประจำเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ครับ แล้วก็มีส่วนของสตาฟ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นนักวิชาการนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะที่เป็นพวก
ครับ
think tank ต่างๆนะครับเป็นสถาบันวิจัยทางด้านยุทธศาสตร์ของประเทศต่างๆนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ
ซึ่ง ในโลก
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับจีนก็เป็นแบบนี้นะครับ
อืมอืม อืม
มหาอำนาจเป็นแบบนี้หมดนะครับคือเขาจะมีการคาดการณ์ไปในอนาคต
อืม อืม
ในทางยุทธศาสตร์แหละว่าจริงๆแล้วผลประโยชน์ของประเทศอยู่ที่ไหนนะครับภัยคุกคามความท้าทายเป็นยังไงนะครับ
ครับ อืม อืม 5ปี 10ปี20ปีอะไรก็ว่ากันไป
ใช่ เพียงแต่ว่าวิธีการที่จะดำเนินนโยบายเพื่อตอบโจทย์ภัยคุกคามพวกนั้นนะ
ครับ อืม
อาจจะแตกต่างกันในแต่ละประธานาธิบดีนะครับแต่ถามว่า
ครับ
เปลี่ยนจากโอบามามาเป็นโดนัลด์ทรัมป์
อืม
แล้วผลลัพธ์มันต่างกันไหมนะครับยกตัวอย่างเช่น พอเขารู้ว่าภัยคุกคามที่สำคัญที่สุดของอเมริกาหลังปี 2010 เป็นต้นมาคือการขยายอิทธิพลทางเศรษฐกิจของจีน
ครับ
วิธีการที่จะ มีปฏิสัมพันธ์กับจีนก็อาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละประธานาธิบดีถูกต้องไหมครับกรณีของโอบามาเนี่ยเขา
อืม อืม
pivot to Asia Pacific คือ engage คือผูกมิตรคือมีปฏิสัมพันธ์กับประเทศในเอเชียกับประเทศในจีนกับจีนมากยิ่งขึ้น
อืม อืม อืมอืมอืม
เพื่อที่จะทำให้เป็นคู่แข่งทางการค้าแต่ทำยังไงให้มันสามารถอยู่ด้วยกันได้
อืม
แต่พอมาถึงสมัยของโดนัลด์ทรัมป์โดนัลด์ทรัมป์บอกไม่ได้ละ
อืม
โดนัลด์ทรัมป์บอกเฮ้ยประเทศไหนก็ตามที่เกินดุลการค้ากับอเมริกา
อืม อืม
ประเทศไหนก็ตามที่อเมริกาขาดดุลการค้าด้วย เป็นภัยคุกคามเพราะฉะนั้นทำสงครามการค้า
เนี่ยเราจะโดนด้วยแหละอันเนี้ย
ซึ่งไทยก็โดนด้วยนะครับเพราะว่า
เออ ครับ
ใน 15 ประเทศที่อเมริกาขาดดุลการค้าด้วยมากที่สุดเนี่ยไทยก็อยู่ติดหนึ่งในนั้นเพราะฉะนั้นตั้งแต่ปี
อืม ครับ
2018 มาเนี่ยเราก็เจอสงครามการค้าของอเมริกา
ครับครับ
สงครามการค้าก็คือการที่อเมริกาใช้นโยบาย America First
อืมอืม
นะครับยุติตัวเองกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่เป็นพหุภาคีทั้งหมด
อืม อืม
ทำนโยบายเน้นแต่อเมริกา
อืม
ส่งเสริมให้เอาการลงทุนกลับมาที่อเมริกาถูกต้องไหมครับเลิกลงทุนในจีนถ้าใครลงทุนในจีนมีปัญหายังไง 1 2 3 ให้เข้ามาลงทุนอเมริกาได้รับการส่งเสริม
อืม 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 อืม
1 2 3 ตั้งกำแพงภาษีใส่มาตรการกีดกันทางการค้าคำถามคือแล้วมันแก้ปัญหาที่ทรัมป์มองไว้ได้ไหม
อืม อ๋อ ครับ
คำตอบแก้ไม่ได้นะครับ
อืมอืม
ตลอด 4 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืมอืม
แก้ไม่ได้เพราะอะไรเพราะพอถึงปลายโอบามา
อืม อืม
อเมริกาขาดดุลการค้ากับจีนปีละประมาณ
อืม
300,000 ล้านบาท 300,000 ล้าน
ครับ
ดอลลาร์สหรัฐ
ดอลลาร์ครับ
พอถึงปลายโดนัลด์ทรัมป์ในช่วงปลายปี 2020 อเมริกาขาดดุลกับจีนกี่แสนล้านดอลลาร์ครับให้ทาย
ผมว่าต้องมากกว่า
300,000 ล้านดอลลาร์ครับ
อ๋อเท่าเดิม
เท่าเดิมครับเพราะฉะนั้นไอ้การทำนโยบายสงครามการค้าเนี่ยมีแต่จะทำให้
<laughs> ไม่มีอะไรดีขึ้น คนเกลียด
คนอเมริกาเดือดร้อนมากยิ่งขึ้นถูกต้องไหมครับ
ครับ อ๋อเหรอฮะ
เพราะอะไรเพราะว่าสินค้าซึ่งเคยเอาเข้ามาได้ด้วยราคาที่ถูกแล้วมาพูดถึงเรื่องคุณภาพว่ามันเหมาะสมดีไม่ดียังไงเนี่ย
อืม อืมอืมอืม อืม
มันเอาเข้ามาไม่ได้ไงฮะ
อืมอืม
แล้วเวลาพูดถึงสินค้าเนี่ยมันไม่ได้มีแต่สินค้าบริโภคขั้นสุดท้ายไงมันมีสินค้าที่มันเป็นวัตถุดิบที่จะต้องเอามาผลิตต่อด้วย
อืม อืม อืม
และสินค้าพวกนั้นในเมื่อโรงงานของโลกคือจีนน่ะ
อืมอืม
แล้วคุณห้าม นำเข้า
อืม
คุณใส่มาตรการกีดกันทางการค้า
อืม
แล้วคุณบอกว่าเอ้ยฉันจะต้องดึงเงินลงทุนกลับ
อืม
ถามว่าเอ้แล้วเงินลงทุนกลับนี่มันดึงกลับมาได้ง่ายๆเหรอ มันใช้เวลามากน้อยแค่ไหนในการดึงกลับถูกต้องไหมครับ
อืม
กลับมาปุ๊บมันเกิดการสร้างงานจริงหรือเปล่า
อืม
หรือกลับมาปุ๊บโรงงานที่เปิดใหม่ก็เป็นโรงงานหุ่นยนต์ ไม่ได้จ้างคนอยู่ดีถูกต้องไหมครับ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นนโยบายการที่ปิดตัวเอง
อืม
การที่ไปแม้กระทั่งสร้างรั้ว
อืม
ห้ามคนจากบางประเทศเข้ามาในอเมริกาพวกนี้เนี่ย ก็เลยกลายเป็นนโยบายซึ่งในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยมันทำไม่ได้
แล้วเพื่อนฝูงรังเกียจมาก
และเพื่อนฝูงรังเกียจกลายเป็นอเมริกาถูกโดดเดี่ยว
ครับครับ
เพราะนั้นถ้าคุณจะเป็นผู้นำ
อืม
คุณจะเป็น hegemon บางคนบอกว่าเป็นตำรวจของโลก
อืม อืมอืมอืม
คำถามคือถ้าคุณจะเป็น hegemon คุณจะเป็นผู้นำคุณจะวางกฎระเบียบโลก
อืม อืม อืม
คุณก็ต้องทำให้ทั้งโลกยอมรับกฎกติกานั้นด้วยถูกต้องไหมครับ
เขามีการทรัมป์เขาคิดยังไงกับบทบาทตำรวจโลก
ผมคิดว่าเขาไม่สนใจเรื่องพวกนั้น
เขาจะเลิกเป็นหรือยังไง
เขามองว่าไอ้การเป็นตรงนั้นนะต้นทุนสูงเกินไป
อืมอืม
เพราะนั้นเขาออกจากทุกอย่างเลย
ใช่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 
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้า
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางไปมาหาสู่กัน
อืม ฐานทัพอเมริกันในเกาหลีในญี่ปุ่นนะเองต้องจ่ายบ้างละ
ใช่ ไม่จ่ายเรื่องเนโตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เออเออ
เพราะฉะนั้นเขาก็มองว่า
ครับ
ไม่ทำเรื่องพวกนั้นดีกว่าเอาเงินพวกนั้นมาทำเศรษฐกิจ
อืมอืม
ในอเมริกาให้มันบูมดีกว่า
อืม อืมอืม เออถ้าผมเป็นคนอเมริกันผมฟังอย่างนี้ ผมก็คึกขึ้นเหมือนกันนะ
แต่ว่า ก็จะมีคนอเมริกันกลุ่มหนึ่งที่เป็นแฟนทรัมป์ไงฮะ
อืมอืม แต่ถ้ามอง
แต่ถ้ามองระยะยาวๆอ่ะ
อืมอืม
คุณไม่สามารถอยู่โดดเดี่ยวได้ในโลกซึ่งมันต้องมีปฏิสัมพันธ์กันถูกต้องไหมครับ
อืม อืม ครับ
คือแน่นอนถ้ามันย้อนหลังกลับไปเมื่อสัก 300 ปีที่แล้ว
ครับ
คุณอาจจะอยู่โดดเดี่ยวได้ถูกต้องไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในโลกปัจจุบันที่ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดอ่ะ
ครับ ใช่ใช่ใช่ แล้วอเมริกันก็สร้างขึ้นมานะโลกเนี้ย
ใช่ ถูกแล้วคุณจะอยู่อย่างนั้นได้ยังไง ถูกต้องไหมครับ
ผมนึก ประเด็นนี้ขึ้นมานะครับว่ากรณีที่ประธานาธิบดีมีทัศนะแบบ แหวกออกไปอย่างเงี้ยนะหลุดกรอบไปอย่างเงี้ยข้าราชการประจำเขาว่าไงถ้าเขาไม่เห็นด้วยเนี่ยมันจะสู้กันยังไง
อือฮึอือฮึ ก็ หลายๆคนก็ลาออกนะครับ
ถูกไล่ออกก็มีนะ
ถูกไล่ออกก็มีลาออกก็มีแล้วเดี๋ยวพอประธานาธิบดีคนใหม่มาเขาก็รู้ว่านี่คือช่วงเวลาที่เขาจะเปลี่ยนตัวเองจากข้าราชการประจำไปเป็นข้าราชการการเมือง
อืม อืม สมัยทรัมป์ สมัยทรัมป์เยอะไหมครับที่ข้าราชการประจำอืม
เยอะครับ เยอะครับแล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาเป็นฝ่ายการต่างประเทศฝ่ายเศรษฐกิจให้กับทางโจไบเดนนะครับ
อืม ครับครับ ครับครับครับ
เพราะนั้นพอโจไบเดนสาบานตนเข้ารับตำแหน่งปุ๊บนะครับ
อืม
พอเข้าไปที่ทำงานที่ห้องทำงานที่ White House
Over
สิ่งแรกที่ทำเลยทำอะไร
ครับ อืม
หนึ่ง ยกเลิกการถอนตัวของอเมริกาจากองค์การอนามัยโลก
อืมอืม อืมอืม
กลับเข้ามาอยู่ WHO World Health Organization ใหม่โดยเฉพาะในช่วงโควิด
ครับ ครับ
-19 แบบนี้แหละ
ครับครับ
มันต้องการคนที่จะเข้าไปสร้างความร่วมมือ
อืม
ระหว่างกันเพื่อที่จะ
อืม
เดินหน้า
ครับ
ที่จะสู้กับโควิดได้เพราะฉะนั้นไอ้นโยบายโดดเดี่ยวอเมริกาออกมานะครับ
ครับ อืมอืมอืม
inward looking แบบทรัมป์เนี่ยมันเริ่มถูกยกเลิกละนะครับ
อืม อืม
ต่อจากถอนตัว ยกเลิกการถอนตัวจาก WHO อเมริกากลับเข้าไปเป็น contributor จ่ายเงินเป็นสมาชิกเข้า
อืมอืม
WHO ใหม่ สิ่งที่ 2 ที่ตามมาทำอะไรครับ เอาอเมริกากลับเข้าสู่ปารีส Accord ครับ
อืม
ที่ว่าด้วยเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศ
โอ้ถูกบ่นเยอะเลยนะช่วงนั้นอ่ะ
ใช่ถูกบ่นเยอะนะครับ เพราะว่าแน่นอนว่าสำหรับทรัมป์เนี่ยเขามองว่า
อืม
ไอ้เรื่องคือหลาย ๆ เรื่องที่มันเกิดขึ้นในอเมริกาเนี่ย
อืม อืม
โดยเฉพาะในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา แล้วมันทำให้อเมริกามีรายได้มหาศาลแล้วเศรษฐกิจดีมหาศาล
อืม
แล้วมันเกิดขึ้นในอเมริกาด้วยเนี่ย
อืม
คือเทคโนโลยีที่เรียกว่า oil shale
อื มอืม
oil shale เนี่ยคือการปั๊มสารเคมีเข้าไปในดินครับ
อืม อืม
เพราะว่าในอเมริกาเนี่ยน้ำมันมันไม่เหมือนในทะเลเหนือ
อืม
มันไม่เหมือนในตะวันออกกลางที่อยู่เป็นแอ่งใต้ดิน
อืม ครับครับ
แต่มันเป็นสะเก็ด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 อยู่ในชั้นหินอยู่ในชั้นดิน
อืมอืม อืมอืม
เพราะนั้นสิ่งที่อเมริกาทำ oil shale ก็คือปั๊มสารเคมีแรงดันสูงเข้าไป
อืม อืม
เพื่อไปดันให้น้ำมันนี่มันออกมาแล้วเก็บน้ำมันพวกนั้นออกมาขาย
อืมอืม อืม ไม่ต้อง
ทำให้
ไม่ต้องแคร์เรื่องน้ำมันจากตะวันออกกลางสักเท่าไหร่
ใช่ ทำให้อเมริกากลายเป็นผู้ส่งออกน้ำมันเบอร์หนึ่งของโลก
ครับ อืมอืม ใช่ครับ
สร้างรายได้มหาศาล
ครับ
ไอ้แบบนี้ทรัมป์บอกดี
อืมอืม
แต่ปัญหาก็คือไอ้การที่คุณปั๊มสารเคมีลงไปในพื้นดินเนี่ย
อืมสิ่งแวดล้อมเนาะ
สิ่งแวดล้อมมันพังหมดเลยนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังเป็นสมาชิกอยู่ใน
อืม
ข้อตกลงที่ว่าด้วยสิ่งแวดล้อมเนี่ย มันก็ขัดแย้งกันถูกต้องไหมครับ
เอ้กรณี น้ำมันไอร็อก
อือฮึ
อะไรสักอย่างเนี่ยนะที่อาจารย์ว่าเนี่ยแล้วเจ้าของบ้านคือคนอเมริกันเขารู้เขาไม่กลัวบ้างเหรอ
ครับ เขาก็ต่อต้านไงฮะ เพราะนั้นคนอเมริ
อ๋อเหรอฮะเออนี่ผมไม่ทราบ
คือคนอเมริกันกลุ่มหนึ่งก็ต่อต้านแต่คนอเมริกันกลุ่มหนึ่งก็เหมือนทรัมป์ครับที่ไม่เชื่อว่าโลกร้อนมีจริง
อ๋อ อาอ๋อ อ๋อ
ถูกต้องไหมครับ เงินสำคัญกว่าใช่ไหมครับคือคนในอเมริกานี่มันโอ้โห300กว่าล้านมันก็
ครับครับครับ อืมอืมอืม
แบบเมื่อกี้ที่เราอย่างตอนที่เราคุยกันคราวที่แล้วอ่ะ
ครับ
มันยังมีกลุ่มอย่าง QAnon น่ะ
อืมอืม
ที่เชื่อว่าทรัมป์คือคนที่ลงมาปราบซาตานมันยังมีเลยถูกต้องไหมครับอ่ะ
อืม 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 อืมครับ
ทำอะไรต่อครับ นอกจากพูดถึงเรื่องของกลับเข้าสู่เรื่องของโลกร้อนแล้ว
ครับ
ยังยกเลิกท่อส่งน้ำมัน
อืมอืม
ท่อส่งน้ำมันที่เรียก Keystone XL ซึ่งมีปัญหามากในเรื่องสิ่งแวดล้อมแต่แน่นอนจะทำให้กำลังการผลิตน้ำมันของอเมริกามหาศาลเนี่ยเกิดขึ้น
อืม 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 อืม
ไบเดนก็ยกเลิกนะครับ
ยกเลิก
เรื่องต่อมาทำอะไรต่อครับ ยกเลิกคำสั่งห้ามพลเมืองของอิหร่าน อิรัก
อืม
ลิเบีย
ห้าประเทศครับ
โซมาเลีย ซูดาน ซีเรีย แล้วก็เยเมนเข้าสหรัฐอเมริกา
ครับ
นะครับ เพราะว่าในช่วงของทรัมป์เนี่ย ทรัมป์บอกว่าประเทศมุสลิมพวกนี้
ห้ามเข้าเลย
เป็นผู้ก่อการร้ายห้ามเข้าทั้งประเทศ คือลองนึกภาพดูมันก็ extreme มาก เขาถึงบอกว่ามันเป็น
อืม
extremism เป็น
อืม
ชุดความคิดแบบสุดโต่งนะครับ
อืม
ยกเลิกอะไรครับ ยกเลิกการสร้างกำแพง
ครับครับ
กั้นระหว่างเท็กซัสกับเม็กซิโกนะครับ
ครับ
แล้วก็หยุดยั้งหน่วยงานที่ เข้าไปเป็นตำรวจตรวจคนเข้าเมืองที่ไปไล่จับผู้เข้าเมืองผิดกฎหมาย
อืม อืม อืม
นะครับ แล้วก็ทำอะไรครับ ประกาศทำสำมะโนประชากรอเมริกาใหม่
อืม
เพราะว่าในสมัยทรัมป์เนี่ยเวลาทำสำมะโนประชากรอเมริกาเนี่ยเอาคนที่เป็นพวกที่อพยพเข้ามาออกไป
อืมอืม
ไม่ให้อยู่ในสำมะโนประชากรของอเมริกา
อืมอืม
ตอนนี้ต้องเอาคนเหล่านี้เข้ามาละ
อืมอืม
นะครับแล้วก็ประกาศนโยบายที่ตรงกันข้ามกับ กับทรัมป์ทรัมป์บอก America first
ครับ อือฮึ
โจไบเดนบอก Buy Americans
อือฮึ
คือไม่ได้ห้ามในการที่จะไม่ติดต่อค้าขายกันทั้งโลก
อือฮึ อืมอืม
คุณยังสามารถติดต่อลงทุนค้าขายกันทั้งโลกได้แต่
อืมอืม อืมอืม
ให้ซื้อของคนอเมริกันได้ไหม
อือฮึอือฮึ
ให้คนอเมริกันซื้อของคนอเมริกันได้ไหม
ครับครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือไม่ได้ไปห้ามในการที่จะห้ามซื้อของจากคนอื่นแต่อยากให้ซื้อของคนอเมริกันก่อนซึ่งตรงนี้
อือฮึ อือฮึ ครับ ครับ
มันก็เป็นนโยบายที่ประนีประนอมลอมชอมมากกว่า
อืมนุ่มลงมาซอฟต์ลงมาครับ
นะครับ เพราะนั่นก็เป็นนโยบายชุดแรกนะครับ
ครับ
แต่ถามว่าแล้วนโยบายหลักเปลี่ยนไหม
อืม
คำตอบคือนโยบายหลักไม่เปลี่ยนหรอก
อืม
เพราะสำหรับอเมริกาแล้วอย่างไรก็ตาม จีนคือภัยความมั่นคงอันดับหนึ่ง
อือฮึอือฮึ
การขยายอิทธิพลความมั่นคงของจีนคือประเด็นแรกนะครับเพราะฉะนั้นการปิดล้อมจีนยังคงเกิดขึ้นต่อไป
อือฮึอืม ครับ อืม อืมอืม
ยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกยังคงเกิดขึ้นต่อไป
อือฮึ ครับ
นะครับ แล้วก็เวลาพูดถึงยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกเนี่ยกระทรวงกลาโหมของอเมริกาเนี่ยเขาใช้คำว่าอะไร เขาใช้คำว่า prepare partner
อือฮึ
แล้วก็ develop a regional network
อือฮึ
สังเกตดูนะครับ 3 คำ prepare เตรียมพร้อม
อืม อือฮึ
partnership แล้วก็ develop regional
อือฮึอือฮึ
network regional network กับ partnership ในความเป็นจริงมันคืออย่างเดียวกัน
นั่นอันเดียวกันครับครับ
เห็นไหมฮะ พูดคำออกมา 3 คำ
อืมอืมอืม
แต่ 2 คำมีความหมายเดียวกัน
อืม
แปลว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่จะปิดล้อมจีนคือการสร้างเครือข่าย
อืม
จีนแน่นอนเราคุยกันในรายการของเราในครั้งก่อนๆหลายครั้งละเรื่องของ
อืม ครับ ครับ
Belt and Road Initiatives
ครับ ครับ
ที่จีนต้องการที่จะสร้างโครงสร้างพื้นฐานเชื่อมโยงระบบรถรางท่าเรือสนามบินกับทั้งโลก
อืม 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 อืม
ไม่ใช่ทั้งโลกหรอก เน้นที่เอเชีย
อืม อืม
แอฟริกา แล้วก็ยุโรป
อืม
นี่คือการขยายอิทธิพลของจีน
ครับ
เพราะอเมริกาก็ต้องการปิดล้อมการขยายอิทธิพลนี้ก็สร้างวงล้อมขึ้นมาเลย แล้วก็ต้องหา partnership
ผมขออนุญาตแทรกตรงนี้เลยฮะได้เวลาพักแล้วก็จะทิ้งคำถามไว้
ครับ ครับ
งานที่ผมติดตามอยู่นะฮะ
อือฮึ
ก็พูดถึง หลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุด
ครับ
นะสงครามเย็นตามมาอเมริกันก็ยังไม่สนใจไทยเท่าไหร่
อือฮึ อือฮึ
โดยเฉพาะการรัฐประหารเมื่อปี 90 แต่พอปี 92 1 ตุลาคม
ครับ ถูก
ประธานเหมาเปลี่ยนประเทศได้นะฮะ
อือฮึอือฮึ
อเมริกันพูดถึงลัทธิ โดมิโนใช่ไหมครับทฤษฎีโดมิโน
อือฮึ
แล้วก็เกิดสิ่งที่เรียกว่า containment ขึ้นมา
ครับ
ปิดล้อม
ครับ
ประเทศไทยกลายเป็น ลักษณะภูมิรัฐศาสตร์เรากลายเป็นจุดที่มีความสำคัญในการปิดล้อมจีนทางด้านใต้
ถูก ครับ
นะฮะแล้วก็นำไปสู่อะไรต่อมีอะไรปัจจุบันความสำคัญนี้ของเรา
ก็จะกลับมาอยู่ที่เดิมครับ
ในแง่ภูมิรัฐศาสตร์ยังมีอยู่หรือเปล่า
ยังอยู่ครับแน่นอนครับครับ
เอายังอยู่เดี๋ยวกลับมาอธิบายครับ
ครับ ได้เลยครับ
จากสิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
หมู่บ้านนี้มีกองกำลังแน่นหนา กลับเถอะ อย่าปล้นเลย
เรามีอาวุธเด็ด
อาวุธอะไรของท่าน
เฮ้ยเปลวไฟจะไหม้ทั้งหมู่บ้าน ที่แห่งนี้มีคำสาป
โรคร้ายจะระบาด อาวุธก็คือ Fake News ไงที่ทางยุยงปลุกปั่นมาตั้งแต่ยุคหินจนยุค 5G แล้วเนี่ย เช็คก่อนแชร์ถ้าแคร์คนรอบตัวนะครับ
ครับกลับเข้าสู่แหมความจริงมีเรื่องคุยอีกมากมายเลยนะยิ่งแตกประเด็นไปยิ่งทำให้เราได้เข้าใจละเอียดมากขึ้น
ครับ
ครับย้อนกลับไปครับว่า เรื่องของการปิดล้อมที่ผมยกตัวอย่างให้ฟังสมัยสงครามเย็นแล้วเราต้องเข้าไปเป็น
อือฮึอือฮึ
ส่วนหนึ่งของ โครงการปิดล้อมนโยบายปิดล้อมของสหรัฐ เดี๋ยวนี้จะเป็นยังไงครับเนี่ยเราจะกลับมาอีกไหมเนี่ย
ก็คงเราก็จะกลับไปอยู่ในสถานนั้นอีกนะครับก็คือ
ครับอืม
ในทางทำเลที่ตั้งทางยุทธศาสตร์เวลามองแบบภูมิรัฐศาสตร์เศรษฐกิจเนี่ย
อืม อืม
แน่นอนประเทศไทยแล้วก็อาเซียนคือจุดสำคัญที่สุดในการที่จะปิดล้อมการขยายอิทธิพลของจีนนะครับถ้าดูแบบการทหารเพียวๆเลยเนี่ย
อืม ครับ อืมอืม
เราเห็นมันมาก่อนหน้านั้นละ
อืม
อย่างเช่นการขยายขอบเขตของกองเรือที่7ถูกต้องไหมครับจาก
ครับครับครับ
Asia Pacific Command
อืมอืม
ให้กลายเป็น Indo-Pacific Command
อินโดครับครับ
ก็คือข้ามผ่านช่องแคบมาลากาเข้ามาในอ่าวเบงกอลด้วย
อืม อืมอืม
เพราะเราเห็นแล้วเรากองเรือที่7เนี่ยก็คือปิดล้อมอาเซียนปิดล้อมจีนอยู่นะครับ
อืม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นไทยเราแล้วก็อาเซียนซึ่งอยู่ที่จุดเชื่อมโยงระหว่าง
อืม อืม
มหาสมุทรอินเดีย
อืม
กับมหาสมุทรแปซิฟิกก็ตามชื่อเลยครับอินโดแปซิฟิกเนี่ย
อืม อืมอืม
มันก็ต้องไม่มีทางที่จะหลุดพ้นจากอาเซียนไปได้
ครับ ครับ
เพราะอาเซียนคือทำเลที่ตั้งยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุด และถ้ามาดูป้อมปราการของอเมริกาในเอเชียล่ะ
อืมอืม
นะครับ เราเห็นที่ไหนบ้างนะครับ
อืม
แน่นอนเราเห็นโอกินาวา
ครับ
ถูกต้องไหมครับ
ครับ
ถัดจากโอกินาวาเราเห็น เกาหลีใต้
ครับ
ถูกต้องไหมครับ
ครับ
ถัดจากเกาหลีใต้เราเห็น ไต้หวัน
อืม
แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงทั้ง3อันนี้
อืม
มันก็จะเป็นเอเชียตะวันออก
ครับ
พอลงมาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
อืม อืม
สมัยก่อนเราจะนึกถึงอ่าวซูบิกของฟิลิปปินส์ถูกต้องไหมครับ
อืม ครับ ครับ
แต่ปัญหาก็คือวันนี้ตกลงฟิลิปปินส์เป็นพวกอเมริกาจริงขนาดนั้นหรือเปล่า
อืมอืม
แน่นอนถ้าเป็นสมัยประธานาธิบดีคนที่แล้ว อาควิโน
อืม
the Third เนี่ยนะครับเบนิกโนอาควิโน
อืม
the Third เนี่ย
อืม
เราเห็นอเมริกาเป็นลูกน้องเอ้ยไม่ใช่ฟิลิปปินส์เป็นลูกน้องอเมริกาชัดเจนนะครับสมัยบารักโอบามามีความสัมพันธ์ดีมากนะครับเอาเรือแบบ
ครับ ชัดเจนครับเป็นลูกพี่ครับ ครับ อืมอืม อืม อืม
Hamilton Class มาให้เป็นเรือ flagship ของกองทัพเรือฟิลิปปินส์ไว้ใช้ลาดตระเวนในทะเลจีนใต้เลย
อืม อืมอืม ครับ ครับ
แต่แล้วก็เอาขึ้นศาลโลกด้วย The Hague ถูกต้องไหมครับเพื่อที่จะบอกว่า
อืมอืมอืม อืม
ฟิลิปปินส์มีเขต
อืมอืม
อิทธิพลใน
อืม
Exclusive Economic Zone ใน
อืม สปราลีครับครับ
แนวปะการังสกาโบโรถูกต้องไหมครับ แต่พอถึงยุคของดูเตเต้
อืม
ไม่ใช่แล้วฮะ
ไม่ใช่
ถูกต้องไหมครับกลายเป็นว่า
ครับ
ดูเตเต้บอกว่า จีนกับฟิลิปปินส์เราร่วมสำรวจทรัพยากรในทะเลจีนใต้ด้วยกันหรือเปล่า
อืม อืมอืมอืม ครับ
เพราะนั้นในฟิลิปปินส์เนี่ยก็เริ่มเป็นเครื่องหมายคำถามแล้วว่าตกลงเป็นลูกน้องอเมริกาจริงไหม
อืมอืม อืม
ใต้ลงมาอีกเจอใครล่ะ เจอสิงคโปร์
ครับ
แต่สิงคโปร์เองก็มีข้อจำกัดในเรื่องของคนในเรื่องของทรัพยากรในเรื่องของพื้นที่
อืม อืม อืมอืม
เพราะขนาดกองทัพสิงคโปร์เองก็ต้องไปฝึกนอกประเทศ
ครับ
เอาเครื่องบินไปฝากไว้นอกประเทศถูกต้องไหมครับ
อืมอืม ครับ
เพราะนั้นจะให้เป็นฐานทัพมันก็ไม่ได้อะถูกต้องไหม
อืมอืม
ถัดไปทางฝั่งข้ามมหาสมุทรอินเดียไปอ่าวเบงกอล
อืม อืม
เมื่อก่อนคุณอาจจะมีมิตรที่ดีกับปากีสถาน
ครับ
อเมริกากับปากีสถานแต่ตอนนี้ปากีสถานดันมีโครงการ
ครับ อืม
China Pakistan Economic Corridor
อืมอืมอืม
จีนจะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของทั้ง ปากีสถานให้กลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานใหม่เลยระบบรถไฟระบบทางหลวงอ่ะถูกต้องไหมครับเชื่อมโยงเมืองท่าออกอาระเบียนซีอ่ะเพราะฉะนั้น
ครับ อืม อืมครับ อืมอืม
อเมริกาที่เคยมีทีมอยู่ในเอเชียที่เป็นคนสนับสนุนเนี่ยขาดไปละ
อืมอืม อืม
ในขณะที่ประเทศไทยเราเองแน่นอนถ้าไปมองจากสายตาอเมริกาเนี่ยเขาก็มองอยู่ตลอดว่าประเทศไทยนี่แหละคือพันธมิตรทางการทหารของ
ครับ อืม
อเมริกาถูกต้องไหมครับเพราะนั้นเขาก็ต้องให้ความสำคัญกับพื้นที่ตรงนี้มากยิ่งขึ้น
อืม ผมขออนุญาตย้อนประวัติศาสตร์นิดนึงอาจารย์
ครับ
<coughs> จอมพลปเนี่ยอยู่ ในจุดของการต้องตัดสินใจ
อือฮึ
<coughs> ที่ยาก
ครับ
สองครั้ง
ครับ
ครั้งที่หนึ่งคือ <coughs> เช้ามืดวันที่8 ธันวา
<laughs> ครับครับ
ที่ญี่ปุ่นบุกเออเอาไงดีโอเคในที่สุดก็ยอม
อือฮึ
ให้ญี่ปุ่นผ่านแล้วพัฒนาต่อไปจนกระทั่งเข้าข้างญี่ปุ่นเต็มตัว
อือฮึ อืมอือฮึ
ผ่านไปเรื่องหนึ่ง
ครับ
นะฮะเรื่องที่สองก็คือจอมพลปมาเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งที่สอง
อือฮึ
แล้วความเปลี่ยนแปลงในจีนทำให้อเมริกันเนี่ยก็สนใจ
อือฮึ
จอมพลปก็เลือกข้างอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
คราวนี้เอาไงครับ ประเทศไทย
ในความเป็นจริงมันต้องไม่เลือกข้างครับ
ครับ
นะครับ
แต่มันพูดง่ายนะจอมพลปก็พูดอย่างนี้นะแล้วไม่สำเร็จแล้วเปลี่ยนใจ
ใช่ ใช่ เพราะในความเป็นจริงแล้วเวลาเราพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมันมีหลากหลายมิติครับ
ครับ ครับ
คือเราอย่าไปมองแต่เฉพาะเรื่องการทหาร
ไม่ขาวไม่ดำนะ
หรือเรื่องความมั่นคงอย่าไปมองขาวดำ
อืม
เรามองสิว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ย
อืม
มันมีทั้งเรื่องของการเมืองความมั่นคง
อืม
การทหาร
อืม
เศรษฐกิจการค้าการลงทุนถูกต้องไหมครับ
อืมอืม พลังอำนาจของชาติครับครับ
วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีถูกต้องไหม
ครับครับครับ
ยังมีเรื่องของการศึกษายังมีเรื่องของการท่องเที่ยว
อืมอืมอืมใช่ครับ
ยังมีเรื่องของการแลกเปลี่ยนคนโน่นนี่นั่นยังมีเรื่องโอ้โหเยอะแยะจิปาถะ
อืม อืม อืมอืม ครับ
เพราะนั้น แทนที่เราจะต้องไปเลือกข้าง
อืม
เราดูดีกว่าว่าในแต่ละประเด็น
อืม
ผลประโยชน์แห่งรัฐของไทยมันอยู่ตรงไหนแล้วคบกับใคร
อืม อืม
ดีที่สุด แล้วคุณคบกับประเทศเหล่านั้น
ที่ผ่านมานะวิธีคิดแบบว่า เข้าข้างผู้ชนะเนี่ยมันง่ายดีนะ
อืม ใช่
แต่ในชีวิตจริงเนี่ยชนะแพ้มันไม่ใช่เรื่องที่มองได้ในวันนี้นะพรุ่งนี้อาจจะแพ้พรุ่งนี้อาจจะชนะนะ
ถูกมันต้อง ใช่ครับ ครับ
ผมคิดว่าที่ผ่านมาเนี่ย เรา มอง ขาวดำ แล้วก็เลือกเลยเอาญี่ปุ่น
อือฮึ
ญี่ปุ่นชนะแน่
อืม
เกิดไม่ชนะยุ่ง
อืม
อเมริกาแล้วเราก็เข้าไปพัวพันมากมาย
อืม
ด้วยความคิดชนิดเนี่ยเรามักจะ วิจารณ์เพื่อนของเราว่าเฮ้ยเราก็เป็นเพื่อนโดยเฉพาะสหรัฐตอนที่เราเกิดวิกฤตค่าเงินบาทเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
เราก็บ่นเขามาก ขอโทษนะ ผมได้มีความรู้สึกเฮ้ย จะไปคิดแบบตายตัวอย่างนี้มันไม่น่าจะใช่นะ
ถูกครับ
อเมริกาเขาไม่ผิดนะเขาก็ต้องคิดถึงประโยชน์ของเขา
ถูกเขาต้องรักษาผลประโยชน์ของเขา
แล้วเราเนี่ยต้องคิดถึงประโยชน์ของเราแล้วก็อย่าโกรธกันเลยเฮ้ยก็เคย
ใช่ครับ
รบมาด้วยกันเฮ้ยทำไม
ถูกครับ ใช่มันมีคือ
มัน ชีวิตจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ชีวิตจริงไม่ได้อย่างนั้นครับแล้วก็บางคนก็บอกว่าไอ้นโยบายแบบเนี้ยที่บางคนก็เรียกเพราะว่าไผ่ลู่ลม
ครับ อืมอืม
บางคนก็ไม่พออ่ะก็เรียกนกสองหัวหรืออะไรก็ตาม
อืม อืม อืมหนักเข้าไปอีก Siamese Talk เนี่ย
คือในความเป็นจริงนกห้าหัวก็ต้องเป็นฮะ
<laughs> เพื่อความอยู่รอดของเรา
ใช่เพื่อความอยู่รอดของประเทศไทย
ก็ประเทศเล็กๆอะนะ
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นในที่สุดแล้วบางเรื่องเราต้องคุยกับญี่ปุ่น
นะฮะ ครับ อืม
บางเรื่องเราต้องซี้กับจีนบางเรื่องเราต้องผูกมิตรกับอเมริกา
อืม อืม
บางเรื่องเราเล่นบทบาทนำในอาเซียน
อืม
บางเรื่องเราใกล้ชิดกับอินเดียเรื่องพวกนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่จะต้องทำแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือเราเอง
อืม อืม
ก็มีศักยภาพเพียงพอด้วยนะครับในการที่จะ
ครับ
bridge ในการที่จะอยู่ตรงกลางยกตัวอย่างเช่นหลายๆเรื่อง
อืม อืม
จีนกับอินเดียก็ไม่ถูกกันนะ
ครับ
แต่เราอ่ะคุยได้ทั้งกับจีนคุยได้กับทั้งอินเดีย
อืมอืม เราจะได้ประโยชน์อย่างไร
ถูกต้องหลายๆเรื่องญี่ปุ่นกับเกาหลีก็ไม่ถูกกันนะแต่เราคุยได้ทั้งเกาหลีคุยได้กับทั้งญี่ปุ่น
ประโยชน์ไม่ใช่เห็นแก่ตัวนะ <laughs> ครับอืม ครับ ใช่ฮะใช่ใช่
ลักษณะแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนี่ฮะคุณจะนกสองหัวคุณจะไผ่ลู่ลมแต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะรักษา
อืม ครับ
national benefit national interest ของเราได้
อืม อืม ครับ
ตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดครับ
ผมก็คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักคิดที่สำคัญสำหรับประเทศ ที่ไม่สามารถจะทำอะไรได้อย่างใจอย่างเราเนี่ยนะฮะเราไม่ใช่มหาอำนาจเนี่ยนะฮะ
อือฮึ ครับ
แต่ในความเป็นจริงไม่ใช่ง่ายเลยนะ
ถูกครับ
ต้องใช้ปัญญาใช้ภูมิปัญญาอย่างมาก
ถูก ใช้ภาวะผู้นำระดับสูงด้วยครับในการที่ทำเรื่อง
แล้วก็ท้ายที่สุดผมอยากจะทิ้งไว้นะว่า สังคมไทยมีความเข้าใจมาแต่ไหนแต่ไรผมไม่รู้จะไปโทษใครว่าถ้าเรื่องความมั่นคงและต้องทหาร
อือฮึ อืม
อาจารย์ดูโครงสร้าง
อือฮึ
ด้านความมั่นคงบ้านเราเนี่ย
<chuckles> อือฮึ
แต่เมื่อกี้อาจารย์พูดเนี่ยนี่คือสิ่งที่วิทยาลัยป้องกันรัฐจักรที่ผมไปเรียนเนี่ยนะ
ครับ
พร่ำสอนเสมอว่า พลังอำนาจของชาติเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องทหารอย่างเดียวนะ
ถูกต้อง
มันการเมืองเศรษฐกิจสังคมอย่างที่อาจารย์ว่า
ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นข้างหน้าเนี่ยผมคิดว่าเราคงจะต้อง พลิก มิติความเข้าใจใหม่ต่อคำว่าความมั่นคงว่าไม่ใช่เรื่องเอาปืนมายิงกันอย่างเดียว
ใช่ใช่ครับ
มีเรื่องที่ต้องชวนอาจารย์คุยอีกเยอะเลยครับ
ครับยินดีครับครับ
วันนี้ขอบพระคุณ
ครับ
มีเรื่องที่ต้องตามกันอีกนะครับยังไม่จบนะครับเนี่ย
ครับครับเดี๋ยวไว้คุยกันต่อวันหลังครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับยินดีครับครับ
ครับผมสวัสดีครับขอบพระคุณอาจารย์ครับ ลาท่านผู้ชมครับ
ครับสวัสดีครับ